เข้าสู่ช่วงหน้าฝนกันแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องซักผ้าดีๆราคาประหยัดนะครับวันนี้เรามีสินค้าของแบรนด์ไหนมานำเสนอครับพี่บิ๊ก
วันนี้จะนำเสนอของทาง TOSHIBA นะครับก็ซึ่งเป็นเครื่องซักผ้า หลายประเภทนะครับหลายหมวดหมู่ก็จะมีทั้งตัวฝาหน้านะครับฝาบนซึ่งเป็นตัวออโต้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว basic เลยคือตัวสองสองถังนะครับผม
อ่า
ก็คือตัวสองถังเนี่ย จะเป็นที่นิยมของหลายๆคนนะครับสามารถใช้กับน้ำได้ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงดันน้ำเบาแรงดันน้ำมากแรงดันน้ำไม่ถึงเนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นะครับตัวนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของตัวเครื่องซักผ้าสองถัง
อ่า
ที่ฝาบนไม่สามารถทำได้เหมือนตัวสองถังนะครับ
อ่าง่ายๆคือวันนี้เราจะเอาสินค้าประเภทเครื่องซักผ้าสองถัง
อ่า ใช่ครับ
มานำเสนอให้นะครับถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเสียเวลาครับไปดูเลยครับผม
ครับใช่ใช่ โอเคครับไปดูครับ
เอาละฮะตอนนี้นะครับเราปรับกล้องให้มุมสูงขึ้นนะเพื่อจะรับชมสินค้าด้านหลังนี่นะฮะเครื่องซักผ้าสองถังนะครับสินค้าดีราคาประหยัดจากโตชิบ้าครับผมวันนี้เราจะมาให้ดูเลยฮะสามรุ่นใช่ไหมพี่บิ๊ก
ครับ ครับผมจริงๆมีสี่รุ่นนะครับ
อ๋อสี่รุ่นเหรอ
มีสี่รุ่นมีสี่รุ่นครับมีให้เลือกทั้งหมดสี่รุ่น
อ๋อขอโทษ โอเคครับผม
ก็คือจะมีไซส์ตั้งแต่ตัวใหญ่เลยครับไซส์สิบสามกิโลนะครับผมสิบสามกิโลแล้วก็ไล่ลงมาเป็นตัวไซส์สิบเอ็ดกิโลแล้วก็ตัวแปดโลครึ่งแล้วก็ตัวเจ็ดโลครับตัวน้องเล็กสุดจริงๆผมจะบอกไว้ก่อนคือราคาขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นแต่ละช่วงเวลานะครับผม
สิบเอ็ดโล อ่ะฮะ อืม นะฮะ
ก็คือโปรโมชั่นนี้สามารถตรวจเช็คได้ทางทางเพจ
อย่างอย่างอย่างที่เห็นนะครับเราใส่เสื้อตัวเนี้ยแน่นอนครับเรามาจากร้านชัยโทรทัศน์นะฮะที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นสาขาหลักใดนะครับตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงหน้าร้านนิดหน่อยนะฮะ
นะครับผม อ่า ลืมไป ครับผม
ใครผ่านไปผ่านมาเราไม่ได้ปิดนะเราเปิดทำการทุกวันเลยครับผม
ครับ
ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะไปดูนะครับเครื่องซักผ้าสองถัง มีให้ดูสี่ขนาดนะครับ
สเปคจริงๆต่างกันนิดหน่อยครับตามไซส์ตามขนาดแล้วก็ตามกิโลนะครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวตัวตัวใหญ่สุดเลยดีกว่า
อ่าฮะ อ่าไปดูใช้สิบสามกิโลกันครับผม
นะครับเมื่อสักครู่นี้เราเกริ่นไปในเรื่องของตัวสิบสามกิโลไว้แล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูสเปคกันนะครับว่าตัวนี้ให้สเปคมาแบบไหนบ้างเขาจะมีโปรแกรมในการ แช่สลับการซักนะครับผมก็คือมีระบบทดการซักสลับการแช่ตั้งแต่เริ่มต้นสิบห้านาทีจนถึงสามสิบห้านาทีนะครับโดยประมาณตัวนี้ประโยชน์เพื่ออะไรเพื่อว่าสองถังเนี่ยจริงๆตัวนี้จำเป็นต้องมีครับเพราะว่าการซักในส่วนตัวสองถังเนี่ยมันจะเป็นการซักที่ต้องมีระบบการแช่มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่งั้นการซักของตัวสองถังเนี่ยก็จะไม่ทำให้มันสะอาดมากกว่าการซักทั่วไปนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จำเป็นมาก นะครับถ้ามีระบบการแช่แล้วแน่นอนครับต้องมีการซักนะครับผมก็คือแบ่งเลย สิบห้า นาทีจนถึงศูนย์นาทีนะครับผมตัวนี้ก็คือจบโปรแกรมการซักทุกอย่างแต่ทีนี้เรามีวิธีการเลือกซักโดยทำให้มันสะอาดมากขึ้นด้วยโปรแกรมการเลือกโปรแกรมการซักได้สองแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรแกรมเขาเรียกว่าการซักปกติในส่วนของเสื้อผ้าที่มันไม่ค่อยสกปรกมากเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้โดยการซักของตัวซักปกติเนี่ย รอบการหมุนเนี่ยเขาก็จะสั้นหน่อยนึง หมุนไปหมุนกลับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราเลือกมาที่ตัวผ้าสกปรกมากเนี่ยคือตัวเนี้ยฟังก์ชันที่ผ้าสกปรก จะทำให้การซักมันหมุนยาวมากขึ้นนะครับผมมอเตอร์เขาจะหมุนยาวขึ้นหมุนไปหมุนกลับ นะครับก็จะยาวมากขึ้นทำให้ สร้างในส่วนของเนื้อผ้าไปสัมผัสกับตัวกระดานซักให้มันมากกว่าปกติเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมผ้าสกปรกมากส่วนโปรแกรมตัวอื่นที่ที่ให้มาก็คืออ่าเหมือนทั่วไปครับก็จะมีการซักล้างนะครับผม ซักล้างเสร็จแล้วก็จะมีตัวระบายน้ำทิ้งนะฮะตัวนี้เน้นเน้นการใช้งานง่ายๆครับผมทำไมหน้าฝนเราถึงต้องเลือกเป็นเครื่องซักผ้าอันนี้คือบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับหน้าฝนโดยเฉพาะเพราะว่าเป็นโปรแกรมการปั่นหมาดนะครับตัวนี้ให้มาทั้งหมดห้านาทีก็ถือว่าเป็นการปั่นหมาดในระดับหนึ่งนะครับถ้าถ้าเกิดเป็นเสื้อผ้าแบบบางๆหน่อยเราก็นำกลับมารีดใส่ได้เลยนะตอนนั้นได้เลย
ตัวนี้มันสิบสามโลใช่ไหมฮะ
ครับผม
ซักผ้าห่มได้
ครับผมได้ครับ
เอ่อมีประเภทไหมครับจำกัดประเภทไหม
อันนี้จะจำกัดประเภทที่เป็นผ้านวมผืนใหญ่อย่างเช่นโตโต้ตัวผืนใหญ่หกฟุตนะครับผมหนาๆอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้จริงๆไม่ควรที่จะซักนะครับ
อือฮึ คือถ้าเป็นผ้าห่ม ซักเนี่ยก็ไม่ควรจะเป็นผ้าห่มที่หนา
ใช่ใช่ครับ
นะฮะอ๋อ
ก็คือเน้นการซักเป็นเสื้อผ้าทั่วไป
ครับผม
แล้วก็เป็นผ้าห่มผืนกลางๆหน่อยสักหกฟุตบางๆอย่างนี้ได้ครับผม
อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่บิ๊กรบกวนเปิดฝาถังได้ไหม
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่าภายในเครื่องซักผ้า ของ TOSHIBA เป็นไง
โอเคครับส่วนจานซักที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือจานซักตัวนี้ จะเป็นตัวที่สร้างกระแสน้ำวนนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวเห็นไหมฮะสังเกตดูมันจะมีตัวที่เป็นตัวสูงกับตัวต่ำนะครับสองตัวนี้มันจะทำงานประสานกันโดยการเป็นรูปคลื่นนะฮะเพราะฉะนั้นการให้ทิศทางของการไหลเวียนของน้ำเนี่ยที่มากระทบเขาเรียกว่าตัวกระดานซักขอบถังเนี่ยมันจะทำให้การสร้างเป็นกระแสน้ำแบบคลื่นเพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพการซักให้มันสะอาดมากขึ้น
อ่าฮะ ครับ อืม นะฮะ
ส่วนทริคเล็กๆน้อยๆในการซักนะครับผ้าห่มเนี่ยผมแนะนำนะก็คือถ้าเกิดเป็นผ้าห่มสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราเนี่ย เราสามารถจับมุมทั้งสี่ด้านมาทบ เข้าด้วยกันให้มันเป็นรูปหยดน้ำ นึกออกไหมฮะ
อ่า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 
เป็นรูปหยดน้ำแล้วเราค่อยเอาลงในถังซักนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะก็คือ อ่าผมลืมแนะนำไปก็คือเราต้องหันฝั่งที่มันมีคราบสกปรกออกพอนึกภาพไหมครับก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเงี้ยเราจับมุมมาทบ
อืม
รวมๆกันแล้วก็หย่อนลงไป ให้ส่วนที่มันมีฝั่งที่มันมีความสกปรกเนี่ยสัมผัสกับจานซักให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ประสิทธิภาพการซักมันก็จะทำให้เสื้อผ้า ทำให้ผ้าห่มของเราเนี่ยมันสะอาดมากขึ้นนะครับ เนื่องจากมันมีการหมุนเป็นรูปเกลียวนะครับผม
ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าห่มอย่างเดียวทุกผ้าทุกอย่าง
ใช่ใช่ ใช่ทุกอย่างครับ
ที่เราเอาลงซักควรจะ
ใช่ควรจะ
พลิกด้านสกปรกออกมาด้านนอกอ๋อ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราซักนะครับผม ถ้าเกิดเราเอาไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย เอาลงมาทีเดียวเลยอย่างเงี้ย พื้นที่การสัมผัสในส่วนของตัวจานซักมันไม่ได้สัมผัสโดนส่วนที่มันมีคราบสกปรกเงี้ย มันก็จะไม่รู้สึกว่ามันจะไม่สะอาด ถึงว่ามันหอมเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเออ มันยังไม่สะอาดนะครับทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผม
อืมในชีวิตประจำวัน
โอเคโอเคครับ ก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้จริง
อ่าตัวถังซักเนี่ยสิบสามโล
อ่า ถังปั่นแห้ง
ถังปั่นแห้งให้เท่าไหร่ครับ
อ่า ถังปั่นแห้งตัวจริงตัวนี้นะครับ ก็จะจุมาประมาณสักสิบกิโลได้นะครับผม ก็คือสิบสามกิโลจะล่น ก็จะล่นลงนิดนึงนะครับผม จากสิบสามก็จะประมาณสักสิบกิโลได้ หนึ่งผ้าห่มหนึ่งผืนเนี่ยสามารถเอาอยู่ นะครับ ก็สามารถซักได้ปั่นได้นะครับผม
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกแหละ คือถ้าเป็นผืนใหญ่ จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่าหนึ่งแหละทำให้แรงการปั่นมันเฉื่อยลง อายุการใช้งานก็จะสั้นลงด้วย ก็ควรที่จะระวังในเรื่องของไซส์ผ้าห่มนะครับ
อือฮึ
แล้วอีกตัวที่ต้องระวังนะครับ ในตัวถังปั่นเนี่ย ตัวนี้เราจะใช้แรงกดทับ เราไม่ควรที่จะใช้แรงกดทับมากเกินไปนะครับ
อ๋อก็คืออ๋อปกติเนี่ยเวลาใส่ก็คืออย่าไปกดมัน
ใช่ใช่อย่าไปกดมันมากเกินไป
แค่ให้มันอยู่ใน
ก็คือ
ระดับของความสมมาตรกับพื้น
ใช่ใช่ครับผม
เครื่องเหวี่ยงมันในกันเลยนะแรงปั่นมันจะได้ไม่เหวี่ยงเครื่อง
ก็คือเทคนิคการปั่นนะครับ ก็คือเราดึงเสื้อผ้ามาแล้วก็หย่อนลงไป
อืม
นะครับผมแล้วก็เกลี่ยให้มันเสมอก่อน จากนั้นก็ใช้แรงกดนิดหน่อยได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แรงกดมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวบูชที่มันรองในส่วนของตัวฐานมอเตอร์เนี่ย มันจะทำให้มันแตกหรือว่าทรุดลงแล้วก็เสียหายได้ง่าย ถ้าเกิดมันเสียหรือว่าทรุดหรือว่าแตกเนี่ย ส่วนตรงนี้มันจะเป็นตัวกักเก็บน้ำด้วยนะครับ ก็คือน้ำจะซึมเข้ามอเตอร์ทำให้มันช็อตรอบแล้วก็มอเตอร์นี้เสียได้ง่ายนะครับผม
อือฮึ
ควรระวังเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่เขา save มาให้ก็คือจะเป็นตัวนี้ เวลาเราใส่เสื้อผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เอาตัวนี้ ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม เนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับเขาก็จะอยู่ลักษณะนี้ก็คือป้องกันเวลา
อ่า
เสื้อผ้า
ไม่ให้ภาพมันกระเด็น
กระเด็นออกมาหรือว่ามัน
อืม
มาหลุดตามขอบตามอะไรพวกนี้ครับผมก็คือเป็น safety อีกตัวหนึ่งนะ
ครับผม อ่า
ครับอ่าผมลืมแนะนำไปตัวนี้
ครับ
ให้ body มาเป็นตัวพลาสติกนะครับ
อ่านี่คือสำคัญเลยเพราะว่าอะไรครับพี่
อืมอันนี้คือ อันนี้คือหนึ่งแหละครับ เพิ่มความปลอดภัยของการใช้งานนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวพลาสติกเกิดไฟรั่วไฟอะไรมา
เผื่อไฟรั่ว
มันก็จะเป็นสื่อ มันก็จะเป็นเหมือนกับ
ฉนวน
ฉนวนป้องกันการช็อตได้นะครับผม
ครับ
ประการที่สองก็คือจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นเป็นเคลือบสีมาอย่างเงี้ย
มันก็จะอาจจะขึ้นสนิม
มันยังมีในเรื่องของ การหมักหมมของพวกเชื้อราแบคทีเรียอยู่ทำให้เกิดสนิมตามรอยขอบ
อ่าฮะ
หรือตามรอยที่มีตะเข็บอะไรพวกนี้ครับผม
อือ
ครับทำให้ตัวถังหรือว่า body มันทรุดลง ตัวนี้ก็ไว้ใจได้เพราะว่ามันเป็นพลาสติก จริงๆให้มาสองชั้นนะครับ ถ้าเราดูจริงๆเป็นพลาสติกสองชั้น ซึ่งให้ความแข็งแรงมาค่อนข้างโอเคเลยแหละครับ
อ่ามาถึงเรื่องการรับประกันดีกว่าครับพี่บิ๊ก
การรับประกันของตัวสองถังนะครับก็จะรับประกันสองส่วนด้วยกันนะครับผมก็คือการรับประกันในส่วนของชิ้นส่วนอะไหล่สองปีเต็ม
ครับ
ส่วนมอเตอร์เนี่ยคือสองตัวแยกนะครับ ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ซักห้าปี แล้วก็มอเตอร์ปั่นนี่ก็คือห้าปี ก็คือสองตัวนี้รวมๆกันห้าปี ก็รับประกันในสองส่วนด้วยกัน
อ่าฮะ
หนึ่งคืออะไหล่ทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยห้าปีด้วยกัน
อ่า
นะครับ ถ้าราคาเนี่ยผมแนะนำให้มาตาม season ตามโปรนะฮะซึ่งราคามันอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับผม
อือฮึแต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝน
ช่วงนี้หน้าฝนราคาแน่นอนครับ ราคาก็จะ dump ลงมาหน่อย ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือแต่ละไซส์เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่ารอบปั่นแตกต่างกันอยู่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับผมส่วนตัวเล็กสุดนะครับ อย่างตัวไซส์เจ็ดโลเนี่ยน้องเล็กสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีนะครับผมวิธีการเลือกซื้อของ เครื่องซักผ้าพวกนี้นะครับขึ้นอยู่การใช้งานเราเลยเป็นหลักนะครับผมแนะนำถ้าเกิดเรามีสมาชิกไม่เยอะก็ใช้เป็นปริมาณสักตัวเล็กๆก็ได้ประหยัดงบเราด้วยครับผมแล้วก็รอบปั่นก็ไม่ถือว่าขี้เหร่มากนะครับก็รอบปั่นก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีเลยแหละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ รอบเนี่ยก็คือต่างกันนิดหน่อยกับตัวใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเลือกที่ตัวใหญ่มันก็จะครอบคลุมหน่อยคือเราซักได้ทุกอย่างทุกประเภทนะครับขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทุกท่านนะครับว่าตัวไหนที่จะเหมาะสมกับการใช้งานเราหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องซักผ้าอยู่มีโปรให้เราเลือกเยอะแยะมากมายครับผมแต่แนะนำนะฮะให้มาที่ร้านชัยโทรทัศน์สี่แยกสลักใดนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีศูนย์ครอบคลุมก็หมายถึงว่าเวลาเราซื้อก็จะมีบริการหลังขายให้เราด้วยมีทางทีมช่างไป service ที่หน้างานให้เราด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไว้ใจได้ในเรื่องของ หนึ่งงบประมาณการซื้อสองดูแลหลังการขายไม่ทอดทิ้งกันนะครับผมอย่างเช่นที่ผมกำลังรีวิวตัวนี้อยู่นะครับถ้าใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวแวะเวียนมาหาก็ได้มาหาผมก็ได้ครับชื่อบิ๊กครับผมแล้วก็น้องฟลุ๊กก็ได้ก็จะให้คำแนะนำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผม โอเค
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเครื่องซักผ้าสองถังจากโตชิบ้านะครับ by พี่บิ๊กนะเป็นไงพี่บิ๊กรีวิวไปแล้วแต่ว่าเหมือนจะลืมบางอย่างนะฮะความแตกต่างระหว่างเครื่องซักผ้าสองถังกับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติฝาบน
ครับ
และฝาหน้าใช่ไหม
ครับผม
อ่ะไหนพี่บิ๊กลองสรุปให้คนดูฟังหน่อยฮะว่ามันต่างกันยังไงครับ
เครื่องซักผ้าสองถังนะครับที่ในส่วนของตัวซักผ้าฝาบนไม่สามารถทำได้นี่ก็คือเป็นมอเตอร์แยกสองตัวนะครับก็คือถังซักกับถังปั่น
ครับ เออใช่ใช่
อันนี้คือถังคู่เขาเรียกว่าถังคู่นะครับสามารถทำงานพร้อมกันได้นะครับผมในขณะเดียวกันนะครับ
ครับ อือฮึ
ที่ ฝาบนไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ ซึ่งเป็นมอเตอร์เดียว
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วประการที่สองในส่วนของตัวฝาบนจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานกว่าในการซักนะครับผม
อ่าอ่าใช่คือเหมือนกับผมซักถุงเท้า
ใช่ครับ
แล้วผมก็ด่วนอ่ะผมซักมือ
อ่าครับ
แล้วก็เอามาปั่นได้เลยเราไม่ต้องมานั่งผ่านกรรมวิธี
ใช่ ใช่ครับผม
อะไรใช่ไหม
แต่ถามว่าถ้าฝาบนทำได้ไหมทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเวลาการซักหรือการปั่นเขาเนี่ยเขาจะใช้เวลาค่อนข้างยาวกว่า
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับผมเฉลี่ยประมาณสัก สิบนาทีหรือประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ ประมาณนั้นหรือว่าอาจจะมากกว่านั้น แล้วแต่โปรแกรมที่เราเซตนะฮะ
อืม
ส่วนตัวสองถังเนี่ยคือเราสามารถเลือกได้ สมมติว่าเราซักซักชุดหนึ่งไปแล้วเงี้ยเราก็เอามาปั่นได้ แล้วอีกอีกชุดที่เราจะมาซักเนี่ยเราสามารถซักด้วยปั่นไปพร้อมก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันสามารถทำงานได้อิสระแยกเลยช่องช่องปั่นช่องซักนะครับ
อ่า อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเป็นฝาบนผมสรุปให้ง่าย ๆ เลยคือทำงาน ทีละขั้นตอนก็คือซัก ล้าง
ล้าง
แล้วก็ปั่นนะครับผมหรือเราจะเลือกเฉพาะโปรแกรมก็ได้
ปั่นแห้ง อืม
อย่างเช่นเราจะเลือกโปรแกรมการซักอย่างเดียวก็ได้ การล้างอย่างเดียวก็ได้ หรือการปั่นอย่างเดียวก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าต้องทำทีละขั้นตอน
อือฮะ
นะครับ ฝาหน้าก็เช่นกัน
อืม
นะครับ ฝาหน้าก็จะมีในส่วนของตัวน้ำร้อนมาเกี่ยวข้องด้วย
อันนั้นก็คืออ่าแพ็กเกจเสริมไปให้ของฝาหน้าไป
นะครับ ใช่ใช่
นะฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อต้องดูดีๆนะครับว่า
ใช่
เราจะใช้งานประเภทไหนให้มันเหมาะสมกับเรานะครับผมงบประมาณเท่าไหร่เราตั้งงบไว้เท่าไหร่สมาชิกในบ้านกี่คนนะครับผมอ่า
ถูกต้องครับ อือฮึ บ้านพี่มีกี่คน
อ่าที่บ้านก็จะมีสมาชิก
ไม่บ้านบ้านอีกหลังมีกี่คน
มีหลังเดียวครับมีหลังเดียว
<laughs>
<laughs> มีหลังเดียวครับสมาชิกสัก สามสี่ คนเนี่ยถ้าเป็นสองถังเนี่ยก็จะใช้สักประมาณกลางๆหน่อยนะครับเป็นไซส์สัก สิบเอ็ดกิโลก็ได้
สิบเอ็ดโลอ๋อ
นะครับผมก็คือจะไม่เล็กเกินไปหรือไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมโอเคเลือกให้มันเหมาะสม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ
อ่า
สุดท้ายแล้วก็ต้องดูว่าเราต้องการสินค้าประเภทไหนเหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวันยังไงนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกครับสำหรับเครื่องซักผ้าสองถังจากโตชิบ้า
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับก็หมดแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ